ขอให้ร้านใหม่ของลูกช้างขายดีเป็นเทน้ำเทท่าด้วยนะเจ้าคะ ถ้าขายดีจะเปลี่ยนจากถวายน้ำแดงเป็นถวายชานมไข่มุกเลยเจ้าค่ะ
เพิ่งมาเปิดร้านใหม่เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะคุณป้า
งั้นป้าเอากะเพราหมูเผ็ดๆหนึ่งจานจ้ะ
ได้ค่ะ คุณป้านั่งรอสักครู่นะคะ
จ้า
เชิญเลยค่ะ นั่งรอสักครู่นะคะ
โอเคค่ะ
ได้แล้วค่ะ รับอะไรดีคะ
ของฉันเอาข้าวผัดหมูที่หนึ่งค่ะ
ของฉันเอาคะน้าหมูกรอบพิเศษขอข้าวเยอะๆเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
ผมเอาหมูผัดกะปิกลับบ้านที่นึงครับ
ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ
แม่ค้าฉันเอาต้มยำกุ้งเพิ่มนะคะ
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
ผมเอาแบบเขาด้วยนะครับกลับบ้านเพิ่มอีกที่หนึ่ง
ได้เลยค่ะ สงสัยนางกวักอยากกินชานมไข่มุก เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกช้างจัดให้เลยนะเจ้าคะ วันนี้ถวายน้ำแดงกับชานมไข่มุก เลือกกินตามชอบได้เลยนะเจ้าคะ
วันนี้จะกินอะไรดีนะ
อุ้ย มากันไวจังเลยค่ะ นั่งรอก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ขอเปิดร้านแป๊บหนึ่ง
วันนี้ฉันไม่อยากกินข้าวเลยอ่ะ อยากกินพ่อค้ามากกว่า
พ่อค้าไหนของแก
นู่นไง เป็นไงพ่อค้าหล่อมากไปกินกัน อุ้ยไปกินร้านเขากัน
พ่อค้าหล่อ อุ้ยพ่อค้าหล่อ มาขายข้างๆร้านเราเหรอ ขอไปดูหน้าเป็นกำลังใจหน่อยละกัน โห หล่อจริงด้วยอ่ะ
พ่อค้าคะเอาข้าวผัดหมูที่หนึ่งค่ะ
นี่เสียงเป็นไรอะ
อะไรหรอแก เสียงเราก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ
เออสรุปจะรับอะไรดีครับ
เฮ้ย มาทีหลังแถมมาเปิดเหมือนเราอีก ถึงจะหล่อแบบเนี้ยเราก็ไม่ยอมแน่
แม่ค้าครับ วันนี้ไม่ขายหรอครับ
เออขายค่ะ
ผมเอาผัดผ่านหมูสับนะครับ
ได้ค่ะ นั่งรอก่อนนะคะ
มาแล้วครับคะน้าหมูกรอบกับข้าวผัดหมู
ขอบคุณนะคะ
ฉันพาไปรักษาเส้นเสียงเอาไหม
ดูก็รู้ว่าอร่อย
หมายถึงข้าวเหรอ
หมายถึงพ่อค้าสิ
แกแต่เอาจริงๆนะร้านเดิมอะให้เยอะกว่าอีก
แม่ค้าครับ ผมสั่งผัดผักหมูสับนะครับ ไม่ได้สั่งผักกะหล่ำปีสับ
อุ้ย ขอโทษนะคะ เดี๋ยวทำให้ใหม่ค่ะ รอแป๊บนะคะ ร้านอาหารตามสั่งนางปุ้ยเจ้าแรก เปิดก่อนใครอร่อยถูกใจแน่นอนจ้า
เอา ขายตามสั่งเหมือนกันเหรอเนี่ย ซวยเลยไอเอ้ย
คิดเงินด้วยค่ะ
คิด2จานเลยนะครับ
สองจาน แต่ไม่สองใจนะคะ
เก็บอาการด้วยอย่าง
2จาน80 บาทครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับตังทอนขอบคุณนะครับ
ไปก่อนนะคะ
ขายของก็ขายเหมือนฉัน ยังมีหน้ามาแย่งลูกค้าฉันอีก
อุ๊ยมีร้านข้าวแกงด้วยมาเปิดใหม่เหรอจ๊ะ
ใช่ครับเลือกดูก่อนได้นะครับ
ดีจังแถวนี้จะได้มีของกินหลากหลายหน่อย
โหพะโล้น่ากินจัง
ฮัลโหลทำใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ
ผมเอาพะโล้ที่หนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
อ้าวข้าวราดแกงเหมือนกันเลย
เมื่อกี้คุณป้าพูดว่าอะไรนะคะ
ขายข้าวราดแกงเหมือนกันเลยจ้ะ แล้วหนูไม่ขายตามสั่งแล้วเหรอ
ไม่ขายแล้วค่ะ พอดีว่ามีคนขายตาม
ผมไม่ได้ขายตามนะผมไม่รู้จริงๆว่ามีร้านอาหารตามสั่งเหมือนกัน
อ๋อ ไม่ได้ขายตามเหรอ แล้วที่มาขายข้าวแกงเหมือนกันอีกล่ะ จะแก้ตัวว่ายังไง
ก็ผมเห็นเราขายตามสั่งเหมือนกันผมก็เลยเปลี่ยนไปขายข้าวแกงใครจะไปคิดล่ะว่ามาขายซ้ำกันอีกอ่ะ
แล้วทำไมต้องมาคิดเหมือนกันด้วยล่ะ อย่างอื่นมีขายตั้งเยอะตั้งแยะ
แล้วผมจะรู้ได้ไงล่ะว่าคุณก็เปลี่ยนมาขายข้าวแกง
ใจเย็นนะลูกเดี๋ยวป้าอุดหนุนทั้งสองร้านเลย
อะไรจะบังเอิญขนาดนี้วะ คุณผมขอคุยด้วยหน่อยสิ
คุยอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรจะคุย
ผมแค่อยากจะมาเคลียร์ว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะขายของคุณจริงๆ
แต่ที่ฉันเห็นเขาเรียกว่าตั้งใจ
ผมไม่ได้ตั้งใจ
แล้วที่มาร้านฉันเนี่ยจะมาเอาอะไร หรือว่าจะมาสืบว่าฉันขายอะไรไปบ้างเลยจะขายตาม จะแย่งลูกค้าไปหมดเลยหรือไง
มันไม่ใช่แบบนั้น
คิดว่าหน้าตาดีแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอ
เรื่องหน้าตาดีผมก็ไม่เถียงนะ
โอ๊ย หลงตัวเองอะ
แต่ผมไม่ได้จะมาเป็นคู่แข่งคุณเลยนะ
ไม่รู้ไม่ฟังไม่คุยแล้วก็ออกไปจากร้านฉันได้แล้วไป ไป
คุณมาคุยกันก่อนสิ
อ้าววันนี้ก็เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
นี่ขายข้าวแกงแล้วเหรอคะ
วันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
วันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวครับ
เฮ้ย
เอ้า
นี่มันจะเกินไปแล้วนะ
คุณนั่นแหละผมอุตส่าห์ไม่ขายข้าวแล้วนะยังมาขายก๋วยเตี๋ยวซ้ำกันอีก
ฉันถามจริงๆนะ คิดเองไม่เป็นบ้างหรอ
นี่ผมก็คิดเองนะ
พอพอพอเลิกเถียงกันได้แล้วทั้งคู่เลย
เอาเป็นว่าถ้าพ่อค้าขายอะไรปีใหม่ก็จะอุดหนุนค่ะ
อ่ะหนูคนนี้ก็อุดหนุนร้านพ่อค้าไปส่วนป้าจะอุดหนุนร้านหนูเอง ป้าเอาเส้นเล็กหมูน้ำตกจ้ะ
ได้ค่ะป้า เส้นเล็กมีแล้ว หมูมีแล้ว ส่วนเลือดก็เอาจากพ่อค้าร้านข้างๆนี่แหละค่ะ
นี่คุณ
ทำไม
นั่นแหละทำไม
โอ๊ยต่างคนต่างอยู่เถอะค่ะลูกค้าใครลูกค้ามันโอเคไหมคะ
ใจเย็นๆนะหนูทำมาค้าขายมันก็ต้องมีขายซ้ำกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
แต่นี่มันซ้ำมา3 วันแล้วนะคะป้า
เอานะมันคงไม่มีวันที่4หรอก
เป็นไงล่ะคะคุณป้า หนูบอกแล้วใช่ไหมว่าเขาอ่ะตั้งใจลอกหนู
ผมไปลอกอะไรคุณนี่ผมยอมไม่รู้จะยอมยังไงแล้วนะ
โอ้ย หนูสองคนก็ใจตรงกันเกินไป
นี่ถ้าใจเราตรงกันขนาดนี้มาเป็นผัวเมียกันเลยไหม
เออ ถ้ามันมีปัญหามากนักอ่ะ จะได้จบ
อ้าววันนี้ไม่ขายซ้ำกันแล้วเหรอคะ
นี่ฉันไม่ได้มาแค่ไม่กี่วัน เหมือนพลาดอะไรไปเลยนะ
แต่ปีใหม่กับพ่อค้าไม่มีวันพลาดจากกันแน่นอนค่ะ
ขอโทษนะคะ ผู้ชายคนนี้มีเจ้าของแล้วค่ะ
ว้ายปีใหม่ ช่วยเก็บเศษ mini heart ของแกลงไปด้วยนะ
ไม่จริงอ่ะวันก่อนยังตีกันอยู่เลยนะ
ปรับความเข้าใจกันแล้วใช่ไหม
ครับผมปรับเรียบร้อยแล้วครับ
เอ้า นี่ฉันอกหักแล้วเหรอเนี่ย
อกหักต้องมีคนใหม่แต่ถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวอกไก่เชิญที่ร้านผมได้นะครับ
ฉันขอเส้นเล็กชามหนึ่งนะคะ ส่วนของคุณพี่เอาเป็นคะน้าหมูกรอบนะ
พิเศษข้าวเยอะๆเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ขอฉ่ำๆแบบวันนั้นเลยนะ
ได้เลยค่ะ แล้วคุณป้าล่ะคะ วันนี้จะทานอะไรดี
ป้าเอาข้าวผัดหมูกับเกาเหลาจ้า
ส่วนของฉันเอาอะไรเผ็ดๆมันก็ได้จานนึงค่ะ ยอมใจซะหน่อยไปเถอะ
เดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะ
จากคู่แข่งกลายเป็นคู่กันเฉย